I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่น Lauriel นะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมหยิบ Lauriel มาเล่นบ่อยมากๆนะครับ ไม่รู้สิ patch นี้ Lauriel เล่นสนุกครับ แล้วมันก็เก่งด้วยนะใน patch นี้ แล้วยิ่งบวกกับระบบ rune ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย rune ก็คือแบบ object ที่มันเกิดมากลางแม่น้ำนะครับผมตรงหน้ามังกรกับหน้า dark นะไอ้ rune พวกเนี้ยมันก็จะให้ buff ให้กับเรานะครับ อย่างเช่น เพิ่มเกราะเพิ่มเลือด เพิ่มลด cooldown แล้วก็ให้เงินนะครับผมก็ใครที่ครอง rune ตรงเนี้ยได้เนี่ย มันต้องได้เปรียบอย่างแน่นอนใน patch นี้นะครับ คือถ้าเกิดเราได้เป็น rune แบบลด cooldown เงี้ย Lauriel ก็มี cooldown ไวตั้งแต่ต้นเกมได้ rune เด้งเลือด ได้ rune เกราะอะไรพวกนี้คือ Lauriel มันใช้คุ้มหมดเลยนะ เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่ผมเล่น Lauriel เนี่ยผมก็จะชอบคุม rune อยู่นะครับ เราต้องหาเลเวล4ไวนะ คือเราเคลียร์ได้เสร็จ เราเคลียร์กลางไวใช่ไหมเราก็เดินเลนอื่นก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้เคลียร์ไวนะ ก็เคลียร์ช้าอยู่นะครับผม เรามาเก็บ object ข้างบนนะครับ โอเค ผมกลับมาทันที่เลนกลางนะ อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเข้าไปเวทนะ คือตัวของโบนบารอนเนี่ยมันไม่ได้เก่งตั้งแต่เลเวล2ถึงจะมีความสามารถเข้าไปเวทแบบนั้นได้ พวกตัวที่จะเข้าไปเวทแบบนั้นน่ะ ควรจะเป็นตัวที่เก่งต้นเกมอย่างเช่น offlane เก่งต้นเกมอย่างเช่นเลียวมะแบบนี้เป็นต้นอ่ะที่แบบต้นเกมแล้วเลเวล2แล้วเก่งเลย แต่โบนบารอนอ่ะ มันไม่ได้เลเวล2เก่งเลยแล้วมันก็ต้องการของด้วยนะครับผม มันก็เลยทำให้ กระแสของเกมเนี่ยมันค่อนข้างเสียนะแล้วป่าเนี่ยก็ตามไปเล่นกับโบนบารอนด้วย มันทำให้ป่าของเราเนี่ย มันจบช้าขึ้นด้วย แล้วก็โดนก่อกวนด้วยนะครับผมเพราะว่าป่าฝั่งนู้นเนี่ย เอาเลเวล4ก่อนนะครับ แต่ตรงเนี้ยเพื่อนเราเนี่ยมารับกันดีครับ ก็สวนกลับไปได้ครับ ก็ได้เป็น roam กลับมา แล้วฝั่งนู้นเนี่ยคือเข้าลึกมากโอ๊ย โดนได้แบบนี้ แอบตีอยู่คนเดียวเหงาๆสินะคีล่าเรียบร้อยครับ เรียกว่า ลำคามังกรไปเลยครับตรงนี้ ทำไมวันเดอร์ถึงติ๊กผมมาติ๊กให้ผมไปช่วยเหรอหรือว่าอะไร คือผมโซโล่คีล่าไปนะเมื่อกี้นี้คือเห็นหรือเปล่า คีล่าไม่ได้โดนมังกรตีตายนะจ๊ะผมโซโล่ไปนะ วันเดอร์ติ๊กผมทำไมเนี่ยงง ตรงนี้ผมมองว่าต้นเกมเปิดมาสวยนะผมได้รับ creep หลาย wave ผมได้ค่าด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู rune อันเนี้ยจะเป็น rune ที่เพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็จะเป็น rune ที่เพิ่มลด cooldown นะครับผม เราก็จะมี cooldown ที่ไวมากๆนะในช่วงต้นเกม เราปิดบนได้นะครับผม ไปฮายาน่าจะเสียหมดแล้วนะตรงนี้ ยังไงครับปลาหมึกตรงนี้สาด ulti เข้าไปครับแต่ไม่โดนฮายาครับฮายาหลบได้ครับผมแต่ว่าคนที่ตายเนี่ยน่าจะเป็นโอเมก้าอย่างแน่นอนครับ ลิเลีย flick มาครับโป๊ก2ช็อตนี้ ผมโฟกัสที่ฮายาเตะก่อนเลยครับแล้วก็ไหลกลับไปที่ลิเลียน่าครับผมแล้วเก็บ double kill สวยนะสวยนะโอเคผมเติมเลือด
ればいいの。
โดนนะแบบนี้ โดนนะหิวเหรอ หาป้อมเพื่อนผมเหรอ อุ้ยดูดเลือดขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะฮะ
場所じゃありませんよ。復興計画がまた大きく進みました。
ผมได้เคลียร์กลางก่อนเฮ้ย เปิดตีเลยเผื่อเขาเหยียบผมนะ การเหนียวไว้ก่อนเผื่อเขาเหยียบมาผมจะได้แบบมี skill ที่เอาไว้หลบนะครับผม ulti คือเราอาจจะไม่ต้องกักก็ได้นะถ้ามันแบบฉุกเฉินแบบเนี้ยเรากดได้เลยกดเพื่อจะให้ skill เราเนี่ย cooldown กลับมาไวๆนะครับ ผมต้องขึ้นมาช่วย carry รับเลนบนนะ แล้วมันได้ carry ผมจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอเมก้าใช่บอดี้ ไอหมอนี่มันจะได้ป้อมอย่างเดียวเลยนี่หว่าไอโอเมก้าตัวนี้ กลับกลางก็ไม่น่าจะได้ creep แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ช่วย carry เคลียร์บนไปเลย เดินตรงนี้อาจจะเจอกับลิเลียนะ เอ้ย เขาจะกระโดดหนีผมนะใช่ปะ เล่นเอา safe แล้วกันครับข้างบนครับมีการ dive ป้อมมันเกิดขึ้นครับผม วันเดอร์เข้าไป dive ไฮยาเตะครับ ตรงนี้ ตายปะ ตายเหอะโอ้ มันหลบมุดด้วย skill 2อะดิ นี่นะสวนไป ถือว่าได้กดดันนะผม ตรงนี้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบลิเลียนะเนี่ยทุกคนสังเกตที่ minimap สีเขียวๆนะครับผมอันนี้คือตำแหน่งที่ rune มันเกิดนะผมก็จะมาเก็บก่อนอ่ะอันนี้จะเป็น rune เงินนะครับเพื่อนเนี่ยจะได้เงินทั้งทีมเลยนะครับผม
私をがっかりさせなければいい。
มันเป็นอะไรที่ผมว่ามันใช้งานง่ายนะมันเก็บปุ๊บแล้วทีมได้เงินเลย การเงินมันก็จะช่วยได้เยอะนะครับในช่วงต้นเกม กีล่าน่าจะอยู่บนนะผม
保健室は
เดินเส้นนี้แล้วกันนะขึ้นมาช่วยหมึกรับเวฟนะครับผม ปิงผมนี่ขึ้นแดงไม่หยุดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวช่วยเพื่อนหน่อย พี่โบ๊ทใจเย็นนะพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทต้องถอยแล้วนะ เอ พี่โบ๊ทบ้านเราเนี่ยเขาเล่นแปลกๆอยู่นะทุกคน เอาเยอะเกินอ่ะ คือดูดิเลนบนไม่โผล่เลนกลางไม่โผล่เขาก็ยังไปล่างสุดอะนะ แต่ก็ถือว่าได้ดึงคนนะเขาดึงไป2คนน่ะ ถ้าเขาได้ดึงคนแบบนี้คือเลนบนก็น่าจะได้เล่นอยู่นะ
生徒たちが私をがっかりさせなければよいのですね。
ผมค้ำให้ โอ้ยผักอะไรอ่ะเอ้ยลิเลียเข้าหลัง เฮ้ยเฮ้ย เบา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  มาดิ มาดิยังลำอยู่ยังลำโอ้ซีซีกดล้างเลย ได้หนึ่ง ตัวนี้ไม่น่าจะรอดครับผมโดนเพื่อนทิ้งแล้ว สวย ไอเทมชิ้นต่อไปที่ผมจะออกเนี่ยจะเป็นอาโกนี่นะผมต้องการ damage นะครับผมแต่ชิ้นเนี่ยคือถ้าเกิดเรา อยากเล่นแบบ เข้าไปซื้อ skill เนี่ยเราสามารถเล่นเป็นตัวแข็งได้เลยนะแต่ว่าเกมนี้ผมอยากได้ damage ครับผมก็จะเป็น อาโกนี่นะครับ บนบาลอนเราหลุดเดี่ยวไม่หยุดเลยนะเนี่ย ถอยมาได้ปะ โอ้ผมว่าผมแย่ละ ผมต้องแลกว่ะทุกคนคือผมเลือกที่จะเข้ามาเล่นกับวันเดอร์แล้วอะ ผมว่าถ้าเกิดผมโฟกัสเล่นกับ พาเฟนี่แล้วก็ปลาหมึกอะ มันน่าจะดีกว่านะทุกคน เพราะผมรู้สึกว่า วันเดอร์กับโบนบารอนเราเล่นแปลกๆอะ แต่ในบางช็อตอะผมก็อาจจะต้องเข้าไปช่วยไงถ้าเกิดไม่เข้าไปช่วยก็เดี๋ยวโดนด่าอีก เฮ้ย เฮ้ยหิวอะไรวะเนี่ยลิเลีย สวย ทุกคนเห็นปะ คือโบนบารอนกับวันเดอร์เขาเล่นแปลกๆคือเหมือนเขาไม่รู้แบบ สเกล ฮีโร่ของตัวเองอ่ะว่ามันแบบ เก่งประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย จะสังเกตนะเราเหมือนจะชนะ fight ตลอดนะทุกคนแต่ว่า กระแส creep ทุกคนดูนะมันต่ำกว่าแม่น้ำ
このように暖かい日差しは私の故郷にはありません。
ทุกเลน คือต่อให้เรา fight ชนะเนี่ยเราก็จะไม่ได้ป้อมตรงเนี้ยคือสิ่งที่ผมเนี่ย จะพูดอยู่เสมอว่า เรารวมตัวกันเพื่อจะ fight เราอาจจะชนะ fight ก็จริงแต่ถ้าเกิด creep มันไม่ดัน เราก็จะไม่ได้ป้อมครับ
生徒たちが
นั่นแหละเกม
私を
MOBA ลิเลียล้วงเหมือนเดิมครับลิเลียนี่มันทำหน้าที่ในการล้วง carry ดีจังวะ โดนผมคืนไปนะลิเลีย โยครับ โอ้ถอยถอยถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาก่อน แต่ไม่เอาผมปา skill หนึ่งไปเรื่อยๆครับ แล้วโบทเอ้า โอ้ยผมนึกว่าโบทจะเข้าแย่ละ ulti ขู่เฉยๆสินะคือถ้าเกิดผมรอ ulti เมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะเป็นภาพที่ผมแบบลำเก็บหมดได้เลยนะแต่เห็นแบบ หรือว่าโบทเนี่ยเขาจะแทงให้ไงผมก็เลยแบบจะเข้าไปเติม damage แล้วสุดท้ายคือผมแตกเอง <laughs> ความเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมครับผมกระแสเกมก็ยังคงเหมือนเดิมนะฝั่งนู้นเป็นฝ่ายกดดันครับส่วนฝั่งเราเนี่ย คือต้องเป็นฝ่ายตั้งรับ คือเราต้องตั้งรับซักไฟแล้วให้แบบเก็บเขาหมดทีมอ่ะเราถึงจะได้อะไรกลับมานะผมว่า ตรงนี้น่าจะไม่รอดแล้วครับผมสำหรับตัวของคีล่าครับ โอเมก้าเข้ามาครับเราไหวนะเราไหวนะเราตั้งกำแพงไว้ โอ้ ออกนอกระยะกันโดนผมวะ ก็อาจจะต้องสวนแบบให้เขาตาย5แล้วเราก็แบบถึงจะได้อะไรอ่ะถ้าเกิด สวนไปแล้วเขาก็ไม่ได้ตาย5อย่างเงี้ย ก็ยากอยู่นะแต่ผมว่าตรงนี้เรา เล่นได้นะผมต้องไล่ฮายาออกให้อ่ะ ฮายาเนี่ยเป็นตัวที่ เคลียร์ creep ง่ายที่สุดในทีมเขานะ พี่โบ๊ทยังไงครับช็อตนี้แปลกติขู่อีกหนึ่งทีครับผม จริงๆ ตอนนี้จะได้ป้อมนี้นะโอเคได้ป้อมแล้วถอยได้เลยครับผม สวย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 อยู่สวยอยู่สวยอยู่ ไปให้ได้ก็พอครับผม เราต้องเปิด dark นะ ผมติ๊กแล้ว ตัดเลยพี่จ๋า เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนโดนนะดิ ได้ฮายามาครับ ลิเลียฟิกออกไป ผมยัง ป้วนเปี้ยนอยู่ดีๆครับแล้ว ลิกเตอร์นายทำอะไรตรงนี้ สวยเฮ้ยเรา fight เราสวยนะ fight เนี้ย ได้ปะหรือว่าไม่ได้แล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ต้อง ได้ dark ตัวนี้นะครับผม น่าจะได้นะผมว่า เราคนเยอะกว่าครับ โอเคสวย
計画がまた大きく進みました。
ตอนนี้ก็ทำ creep นะ โบนบอลลอนคือเล่นล่างแล้วเราเคลียร์กลางแล้วก็ปล่อย dark บนก็เล่นได้เหมือนกันนะ ผมเอาบูมาใช้เลยแล้วกันนะครับเพราะวันเดอร์เนี่ยก็ไม่ใช่ตัวที่ใช้ mana นะครับผม โอเคถ้าเกิดผมมีบูผมน่าจะเล่นได้เรื่อยๆนะครับ
なかなか面白いですね。
อ่ะ wave ล่างตกเหมือนเดิมนะครับผมโอเคเพื่อนเราปล่อย wave ล่างนะ ถ้ามันเป็นกรณีแบบนี้คือเราก็จะเล่นกลางบนนะครับผม การปล่อย wave ล่างก็สวยตรงที่เราจะได้คุมมังกรนะ เดี๋ยวเขาจะอยากได้มังกร
このように暖かい
แต่เหมือนเพื่อนเราเนี่ยโฟกัสที่จะบวกตรงกลางนะครับ
私の故郷。
มันต้องไปตีป้อมล่างนะเนี่ย คือผมก็ติ๊กบอกนะ จะเล่นก็เล่นครับมา ผมก็ไปตีป้อมไม่ได้อะถ้าเกิดจะเล่นก็เล่นด้วยมาดิ แต่เราเจ็บแล้วนะ เอายังไง ผมตาย ไม่ตายวะทุกคนยังรอดอยู่วะผมก็นึกว่าทุกอย่างจะหันมาหาผมแล้วดูดิ อันนี้คือการ fight ที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับถ้าเกิดเราทิ้ง fight ตรงนี้ไป แล้วเรามาเล่นเลนล่างที่ผมติ๊กบอกเพื่อนให้ไปตีป้อมล่างแต่เพื่อนก็เลือกที่จะ fight นะครับมันก็ตามภาพ fight ตรงกลางไม่ได้เกิดผลครับผมเพราะว่าเราได้ป้อมกลางมาแล้วผมน่าจะเอาลิเลียได้นะ โอ้ โหโดนบอลอย่างแรง ไม่น่าจะรอดว่ะทุกคนพยายามดิ้นอยู่พยายามดิ้นอยู่ ถ้าผมได้ลิเลียตัวนี้มาแล้วผมรอดนะ หรือไม่ผมได้อีก2อ่ะเกมมันจะเปลี่ยนเลยเพราะว่าทุกคนเห็นเวลาที่ก๊อตมันกำลังจะขึ้นไหมถ้าเกิดผมทำตรงนี้ได้อะเราจะกลายเป็น5-2แต่คือโอเมก้ามันมาขัดในจังหวะที่แบบ ผมจะต้องกดอะไรสักอย่างกดแข็งหรือว่ากดหลบเพื่อจะหลบบอลลิเอน่าแต่ผมกดไม่ได้เพราะว่าโอเมก้าเนี่ยมันมาขัดจังหวะนั้นอ่ะมันเลยทำให้ผมเนี่ยรับ damage บอลไปเต็มๆซึ่งมันแรงมากๆ ตรงนี้คือผมพลาดมากเลยคือผมพยายามที่จะเปลี่ยนเกมอะนะวันเดอร์เราน่าจะโดนนะเนี่ยเรียบร้อยครับคือ
預言者たちはどこ
ตี creep ตัวเล็กครับในขณะที่ก๊อตมันขึ้น แล้วตรงนั้นอ่ะมันมีพุ่มที่ยังไม่ได้เช็ค เขาก็โถมง่ายๆครับ ลิเลียไม่ได้ poke สองนะ โอ้ยโอเมก้าโอ้ย โอเมก้า เฮ้ย ต้องได้เลยเตะไม้เตะมือวะ เอาเพื่อน ไม่น่าจะเอ้ย เฮ้ยอาเฟ ไหวไหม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 ชี้หน่อยได้ไหมชี้หน่อยได้ไหม โอ้ผมว่าโอเมก้าว่ะโอเมก้าว่ะทุกคน ไอโอเมก้า โอ้ยมันเล่นฉลาดจังวะทุกคนเห็นมันเล่นบ้าตรงช็อต dark อ่ะ มันมากันผมไม่ให้ผมเข้าไปอ่ะถ้าเกิดผมได้เข้าไปกุ๊กวงใน dark นะ ไม่ไหวว่ะทุกคนเกมนี้ วันเดอร์เคลียร์ creep ได้ปะวันเดอร์มีครบนะโฟกัส creep ได้ปะวันเดอร์ไหน creep อะ เฮ้ยเฮ้ย creep วันเดอร์ นายเลือกที่จะไปไล่ตีคีล่าที่มันมุดอยู่ในฐานแล้วมันตีไม่ถึง นายเลือกจะทำสิ่งที่นายทำไม่ได้นายไม่ใช่ตัวตีไกลอ่ะ นายจะมุดเข้าไปยังไงในฐานนะ ตี creep หรือไม่ก็วิ่งออกไปอ่ะแล้วก็ดึงรถมันออกไปก็ได้หรือทำอะไรก็ได้ดึงรถถังออกไปจากบ้านก็ได้หรือแบบ เคลียร์รถถังมันไปเลยก็ได้เมื่อกี้เนี่ย เลือกที่จะไปไล่ตีคีล่าที่มันอยู่ในป้อมเฮ้ย นาย โอ้ ผมพยายามแล้วทุกคนในเกมเนี่ยผมพยายามที่แบบจะทำให้มันได้เปรียบแล้วอะแต่คือ มันไม่สามารถทำได้อะด้วยตัวที่ว่ามันเป็น Lauriel ที่มันแบบ ไม่ได้ดัน creep เก่ง หรือว่าไม่ได้ตีป้อมเก่งอะนะ คือมัน fight เก่งมันตีคนเก่งอะแต่ว่ามันทำอย่างอื่นไม่เก่ง ซึ่งผมก็ต้องแบบ ผมทำได้ที่ผมทำได้แล้วในเกมนี้แต่ผมก็มีช็อตพลาดแหละคือผมยอมรับ เพราะว่าผมทำเกินตัวไปหน่อย มันก็เลยพลาดนะครับผมแต่ว่า มันก็ประมาณนี้เนาะ rank อะเนาะทุกคน แล้วต้นซีด้วย มันก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเกมนี้ครับก็ลงให้เป็นแนวทางในการเล่น Lauriel แล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับหรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
A teenage love, everybody else could see the way we were living in a.